อุ้ย ออกมารถตู้เหรอแม่มารถตู้เหรอ สวัสดีครับทุกคนโอ้ยมือการมืองานพี่น้อง ร้านตำมะรุงอยู่หน้าห้านเลยว่าอยู่นานรถละครเลยมือนี่พี่น้องเสียงชัดเจนบ่ เสียงชัดเจนไหม เบน เช็คเสียงเนี่ยมันออกดีบ่ เดี๋ยวมือในสภาพเบิ้งน้ำอยากน้ำกินพี่น้องว่าเขาเลี้ยงทีมงานมือการมืองานนี่แบบใดนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นของ FC น้องเจนนี่ ชัดบ้าง โอเคอ่ะ เปิดก็ลาให้เนี่ย ชัดบ้างอ่ะ ไล่นะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับผมของงาน กลุ่มปิด live streaming ของเรา EP ที่ 41 นะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแรกก็จะมีบ่ายบวงสรวง เราจะมีการไหว้นะครับองค์พระพิฆเนศนะครับที่ หน้าโรงละครเราอันนี้เป็น FC เจนนี่ ซีโฟ สวัสดีจ้าว้าดบ่พอกันโดน
เปิดบูธทำเล็บนะคะวันนี้
เหรอ
ทำเล็บค่ะให้โตเกียว
เมื่อในเสียงแหบนิดหน่อยพี่น้อง อันนี้ FC น้องเจนนี่เพิ่นเอามาตั้งตะบงงู ขนมจีนแล้วก็ยังอีก ทั่วไป
ส้มตำทุกชนิด
เป็นอาแซ่บมากเลยสิ
ปลาทอดแล้วแม่ปลาทอดมาแล้วบอก
หอมปลาแดกมากงง
ฮะ
บ่สั่งแม่ก็บ่เอา
อ๋อ
พี่น้องมาที่ล่ะไปสู้เมืองลูกเบน
ตอนนี้ข้างร้าน
เบิ้งมันตีอันนี้เพิ่นเบิ้งมันตีอันนี้เพิ่นมันจะลม ปาด
ยกมาทางร้านเบอร์
ปลาแดกตวงมากจ้าตาตรงตวงมาก มาดูทีนี้มาดู อาหารจาก FC นะครับ อันนี้มาจากบ้านฮักน้องซีแกม เป็นผลไม้แบบนี้เนี่ย FC เฮ็ดมากพี่น้องใช่หรอ อันนี้หมู่บ้านนี่เพิ่นเห็นข่อยไรสดว่า เห็นบอสอยากกินของหวานพะนะแม่ สั่งมาให้คนดีมัน
เขาต้องเป็นเบาหวานแล้วเหรอ
บอสบวชมาอยากกินของหวานเมื่อคืนนี้ดูไลฟ์สด
ดู
ก็เลยสั่งของหวานมาให้บอสกินพะนะ
จัดของหวานแบบเต็มแม็กซิมัมมาให้เลย
หมื้อแรกเราอยากกินเลี้ยนเด้เนาะ
อยากกินยังก่อน
อยากกินทุเรียน
ไม่อยากกินอะไรบอกแชมเปญ
อันนี้เบรกของ บ้านอะไรบ้านใครเนี่ย บ้านซีแกม บรรยากาศงานกลุ่มปีพี่น้อง วันนี้รับเชิญพี่ดอก เอาตัวพี่ดอกว่าคืนนี้เนี่ย ฮะ ส่งไหนแม่กิ้ง
ขอโทษครับอาจารย์ อาจารย์ใช่อาจารย์เพิ่มพงแรงที่มีชื่อเสียงโด่งดังร่างศักดิ์เสกเลขยังใช่ไหมครับ ใช่แล้วรู้มีอะไรนะอาตี
ความลับ ความลับความลับ
พอดีว่าผมอยากไล่มาคือ
มีแต่มังกร
ความลับความลับ
มังกรตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหัวมีเขามีข้างหลัง ที่หัวอาจารย์ก็
วันนี้ไม่มี
อาจารย์ไม่จะสั่ง
ไม่เห็นหน้าตานานมาก
หรือจะให้เอาทั้งหมดเลยเหรอ
ครับอาจารย์
น่ารักเหมือนเดิม
ได้สิ เอานั่งลงเดี๋ยวจะทำพิธีสักให้ตอนนี้แหละ
<laughs> ทางเข้าโรงละครนะคุณเท่าไหร่ รับประกันความมวลพี่น้องรับประกันความมวลความซืนเปล่าซื้อบัตรจองตัวเด้อ เวอร์มาก เวอร์บางอลังการมาก
ไอ้ยา
กำลังสอบอยู่พี่น้องใหญ่เบื้องหลายเบ้น
ผมว่าเอา หัวเดียวดีกว่าครับ
ความลับความลับ
เอ้าเมื่อกี้เรายังบอกว่าเจ็ดหัวเลยนี่
พอดีผมเพิ่งคิดว่ามังกร
รับเชิญดอกอ้อ ว่าเป็นดอกอ้อ
ที่หัวเดียวปากเดียว
พี่การต่อ
เวลา
คอยหลง
จะซื้อเลยเล่า อันนี้น้องสาวเพิ่น
<laughs> รับเชิญพี่การตองทุ่งเงิน มือแรกนี่พี่การตองทุ่งเงินมาพี่น้องแล้วก็นางบีอาสติก แล้วก็
แล้วก็รับเชิญพิเศษ ที่บ้านฟินแลนด์ กินอีกแล้วบอลกินเขาแล้วบอล
วันนี้อยู่เหรอเลย
กินแต่ผลไม้ แค่มวนครับเด้อคิดฮอดที่พอ เจ้าครับเด้อ
เอาหมูไข่ตัวไหนเนี่ย เพจพยาบาลฟินแลนด์ ปลาหมูไข่ตัวไหนเนี่ย
แก้วดีกว่า
บ้าเมื่อกี้เรายังบอกว่าคาบแก้วอยู่เลยนี่
อร่อยมาก เปรี้ยวดีมาก
ตำมั่วจ้า
ขอบคุณส้มตำจากบ้านฮัก เจนนี่ ยั่วยั่ว อุ้ยปลาอะไรจิ๋วจัง
ของไก่หมู
อ๋อเหรอ
เพราะมันน่าจะหมดเซตแรกแล้วอันนี้ซื้อมาใหม่
บารมีบานเจนนี่เด้อขอบคุณบารมี ขันไม่เจนนี่ของบริกิตตะบงมานี่ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู ศิลปินรับเชิญเราวันนี้นะครับ
ผมยาวคือเทโอป้าแท้
นี่เลย นี่นะครับนี่งานของเราวันนี้นะครับพี่น้อง งานของเขามือนีเด้อมือแรงเล่น1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับรับเชิญออนไลน์129 บาทที่เพจโตเกียวมิวสิก นะครับศึกนางพญาบัลลังก์มังกรรับเชิญศิลปินรับเชิญหรือนักแสดงรับเชิญของเราคือไอสติ๊กนางบีนะครับแล้วก็พี่ก้านตองทุ่งเงินเจ้าของผลงานเพลงจือบอ จือบอจือสูสูจือบอจือโตเกียวมิวสิก มาลัยเท่าไหร่แล้ววันนี้สัมภาษณ์ดิวันนี้ ได้มาลัยกี่บาทแล้ว
รวมกับพี่โจก็58,000
ป๊าด
ขอบคุณมากมาก
มาลัย58,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตกใจเหมือนกันค่ะ
เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ support นะคะ ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่เอ็นดูหนูกับพี่โจนะคะนี่มาเร็ว นี่
เลยเหรอ
ใช่
ได้50,000เลยเหรอครึ่งแสนเลยเหรอ สู้บ้านหาน้ำตาลไหมล่ะ บ้านน้ำตาลชินจังไม่ก็เลย300,000หรอ คืนบ้าง
ไอ้ช่วง ว่าไอ้ช่วงแล้ว ไอ้ช่วงไม่ก็ได้ ส่งหลายๆเลย
มื่อนี้เราเพ่คุยอย่างนี้ คือเห็นฟังอย่างฟังอย่างมัน
อีสานนี่
ลองในบ้าน ถ้าบ่ได้เปลี่ยนเพลงครูเพลงเร็วๆเดี๋ยวสูอย่าเพลงซาอะไรมันหลับ ได้บ่ ตามจริงอะปล่อยจากเครื่องได้เลยถ้ามีแอปเบสเน็ตอะ ปึ๊กไปเลย
ก็แอปเนี่ยไม่เน็ต
ใช่ส่วนนี้ไม่เหมือน
สลับไปนี่เหรอ
อะไร
ผมสลับไปแอดเขาบอล มาแล้วมาแล้วครับ เออโอเค
เจ้าในนูจิกาเดาใช่ไหมบ่าวหรอพ่อ
โอ้ยแต่กูมึงยังขี้ควายอย่างนี้ ประชายังผู้เบา อันนี้ห้อง ทำเล็บ ร้านทำเล็บบุฟเฟ่ใครอยากทำเล็บก็เชิญ เป็นไงบ้างญี่ปุ่นสนุกไหมอิจฉาเขาแล้วไปญี่ปุ่นจัง เจนนี่ตื่นยังน่ะ
บอส
อะไรฮะ
จะย้ายมาเปิดร้านที่ขอนแก่นแล้วเด้ มาหามาอยู่
ว่าหีระเบิด
ขอใส่ชื่อร้านเลยเด้อ เขาทำเป็นฟินเดย์
โอ้ฟินเดย์
ได้ไหม
แบ่งหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ดีจะได้แบบโปรโมทเต็มที่ <laughs> ผมมาเปิดร้านเฮดเล็บ FC ทำเล็บให้ฟรีวันนี้นะครับใครอยากทำ กินข้าวบอก ซิมส้มตำก่อนพี่นุ่ม
แซ่บมากครับบอส
เจ้าไปกินตี ขออนุญาตชิมส้มตำก่อนนะฮะ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องเด้อเมื่อแรงเด้อกลุ่มปิดเฮ้า อย่าลืม support พวกเราด้วยนะคะ ช่วย support เราได้ไหมคะ ช่วย support บัตรกลุ่มปิด1ใบได้ไหมคะ
เอาขึ้นเป็นสำเนียงนั่น
อ๋อเขากำลังดัง เสียงแม่มือหนึ่งไปทางไหนเบิดวะ ลองเพลงมันโอ้หลายบ้อมวันนี่ งอยเนยเนย สู่ๆจะรีโอเด้อลูก ตอนนี้ใบเขาได้จะ 6,000 ใบแล้ว แต่ความนะ มาได้บอกกันมาได้ มันกันนี้มิแต่สิโป
เริ่มกันเลย
วิดีนะ เหมือนยายจันอยู่นะ คล้ายๆยายจันอยู่
มีปูอยู่นะ
อ้าวบ่มีเข่าบอก บ่มีคนเดียวบอกเขาจะบ่มีคนเดียวใครบอก ส้มตำจะเฮียนี่บอก พี่นวม สั่งข้าวหรือยังอ่ะ อาเมียนในเบนเอ้ย
ไปยมหน้างานได้ที่ไหนคะบัตรราคากี่บาท ผ่านหน้างาน
อะไรนะ ถ่ายอะไร ใบคือ
ไม่
มันได้ยินไหมล่ะ
บอลอย่างนี้เลย ลองใส่ไม่เห็ดก็ยังแบบตัวคน
ถ้าถ่ายแล้วได้ไปถ่ายไกลๆถึงจะได้ยินข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปใช่
เอากล่องหนามั้ง บักเบน บักห้านี่
อย่างไร
บอสาดไม่ใบไม่แบบสีเบิด โอ้ยไฟละสุน
ต้องทำหลายอย่าง
เห็นอย่างเนี้ยหลายอย่าง บ่เป๊ะบ่เพียบพร้อมให้ หูว่าต้องไล่สดอยู่ไม่มันกับบอสาดแบบไม่ใบ เมื่อกับเมื่อก่อนมูไปนอนกระได
ไม่เป็นตัวไม่เป็นเด็ก
ถ้าบอกฮง ร่วงท่าน ตะบูร่วงท่านพี่น้อง กินเพื่อพลังกันแล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ้านอะไรขึ้นมิตรกินได้อพี่น้องเอ้ยกับมิตรกินหลาคนเนาะตั้งไหนล่ะ
<laughs>
โอเคจ้า ได้ตำมัวได้ตำอะไรนี่
ตำมัวตำตัว
ตำซัวบ้างกันนะพี่น้อง ตำซัวบ้างกันนะนี่ ปล่อยออกซื้อแล้ว เบ้าดีๆมันเบ้าตัวคนนี่ พนักงานข่อยขับเคลื่อนด้วยการปล่อย มูเจ้าเคยอยู่บริษัทแบบว่าขับเคลื่อนด้วยการปล่อยบ่ <laughs> ข่อยบ่เคย ข่อยพอจะเคยเห็นนี่แหละ บริษัทเจ้าของนี่แหละ พนักงานโตเกียวขับเคลื่อนด้วยการปล่อย และขับเคลื่อนด้วยการหักเงินเดือน และทุกอย่างจะเลิศมากทุกอย่างจะดีทุกอย่างจะโอ้
เสด็จตื่นได้
เสด็จตื่น
สวัสดี
ขับเคลื่อนด้วย FC เมียนด่า
อันนั้นเลือดเสือ มีอะไรเราสับสน FC เพราะว่าอะไร
FC จะได้จัดการ
ทำไมเราถึงออกมาพูดมาดู
ซอยข่อยเนี้ย ซอยข่อยเนี้ย
เพราะ FC จัดการคือเลิศ
ฉันลงมาบอกเบนกับเราจะออกมาจากกันออฟฟิศพอดีเสด็จตายมันเห็นฉันมันนี่ ขึ้นรถเล่น
ตายดิ ไปตายดิ
ไม่บอสออกมาแล้ว ทีมถ่ายทำยังเพิ่งออกมาพร้อมบอสไหมเหนือบอ ฉันก็ได้มาหอดก้อนไหมเหนือบอ มาบอกหุ้ง กุ้มปิดพี่น้องซื้อบัตรไปล่ะ แม่ได้ไปฟังกับเขาไหมล่ะข้างบนน่ะเป็นยังไงบ้าง บอลกับค่าไรสดขายบัตรอยู่
ฟังอย่างอ่ะ
เมื่อไหร่มีงานไงพี่น้อง ระดับเจ้าของงานเพลงจือบอมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าพลาดดิ มันไม่เป็นง่ายๆได้พอสิมาอะไรนี่
ขายใหญ่
จากแกมมี่กลัวผมเนี่ย ต่ำว่ะ FC ก็ดีดี เมื่อคืนเนี่ยใครว่า โอ้อยากกินของหวานคือสิมีแห้งเนาะ ตื่นขึ้นมาของหวานเต็มอยู่พี่น้อง เบาหวานและความดันนะแม่ เบาหวานและความดันนะพี่น้อง โอเค1 นาที3 นาทีแม่คุยรอ